สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ เอช ดี ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารไปรษณีย์กลางถนนเจริญกรุงในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระอนุสาวรีย์จอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดชพระบิดาแห่งการไปรษณีย์ไทยจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องโถงไปรษณีย์นฤมิตทรงเปิดงานแสดงตราไปรษณียากรภาคพื้นเอเชียพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประเทศไทยโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดและสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือสตท.เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและยกระดับการสะสมตราไปรษณียากรในประเทศแถบทวีปเอเชียและออสเตรเลียให้เป็นที่แพร่หลายและเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีของสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์วันที่ เก้า สิงหาคมนี้ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด From Bangkok to Beijing ที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนผ่านความทรงจำในรูปแบบของตราไปรษณียากรและจดหมายแห่งมิตรภาพเพื่อส่งเสริมการสะสมตราไปรษณียากรขั้นสูงสุดในระดับนานาชาติ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆประกอบด้วยนิทรรศการพันไม้พระนามคำหยาดศรีสิรินธรซึ่งเป็นพันไม้ชนิดใหม่ของโลกที่ค้นพบในประเทศไทยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยได้จัดทำเป็นภาพบนสแตมป์ที่ระลึกของงานสารจากฮ่องเต้จดหมายยุคต้นว่าด้วยความสัมพันธ์จีนไทยจากจักรพรรดิเฉียนหลงถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนิทรรศการการเดินทางของโพยกวนจัดแสดงเอกสารโพยกวนในอดีตอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีและเล่าเรื่องราวของไปรษณีย์ที่แปดที่ทำการไปรษณีย์หนึ่งเดียวในไทยที่เปิดเพื่อให้บริการคนจีนโดยเฉพาะ ในการนี้ทรงลงพระนามาภิไธยบนแผ่นทองคำอวยพรและโปสการ์ดแล้วส่งส่งโปสการ์ดลงในตู้ไปรษณีย์จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนจัดแสดงประติมากรรมสัญลักษณ์ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนจากกระทรวงการต่างประเทศภาพต้นแบบสแตมป์ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนิทรรศการ ห้าสิบ ปีสตท.จะแสดงประวัติการก่อตั้งสมาคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง จนถึงปัจจุบันรวมทั้งจัดแสดงภาพถ่ายเก่าของศูนย์การส่งเสริมการสะสมตราไปรษณียากรกรมไปรษณีย์โทรเลขและสมาคมในยุคแรกๆตลอดจนสิ่งแสดงจุลสารเหรียญรางวัลของที่ระลึกในโอกาสต่างๆในอดีตและกิจกรรมความร่วมมือกับสหพันธ์ตราไปรษณียากรระหว่างประเทศและสมาคมนักสะสมระหว่างประเทศนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติด้วยพระเมตตาแห่งองค์อุปถัมภ์จัดแสดงภาพตราไปรษณียากรภาพฝีพระหัตถ์พระราชกรณียกิจด้านการสะสมภาพถ่ายหรือวิดีทัศน์พระราชดำรัสเกี่ยวกับตราไปรษณียากรพระราชดำรัสที่กล่าวไว้ในอดีตเกี่ยวกับการสะสมรวมทั้งจัดแสดงถ้วยรางวัลพระราชทานเพื่อพระราชทานให้แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดจำนวนสามรางวัลนิทรรศการผลงานเกียรติยศจากสมาชิก เอฟ ไอ เอ พี และ คอลเลกชันสแตมป์จากประเทศจีนซึ่งจัดแสดงสิ่งแสดงเกียรติยศจากสมาชิกที่เคยได้รับรางวัลกลางปีมาแล้วส่วน คอลเลกชันสแตมป์จากประเทศจีนชื่อประวัติศาสตร์ที่ทำการไปรษณีย์มองโกเลียคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นคอลเลกชันระดับคลาสสิกที่เคยได้รับรางวัลใหญ่ระดับนานาชาติมาแล้วหลายครั้งและนิทรรศการที่ทำการไปรษณีย์สยามนอกเขตประเทศไทยได้รวบรวมสิ่งของต่างๆจากนักสะสมในประเทศนำมาจัดแสดงทั้งซองจดหมายไปรษณียบัตรโปสการ์ดกระดาษห่อพัสดุและสิ่งพิมพ์ตราประทับของที่ทำการไปรษณีย์ที่ฝากส่งในช่วงเวลานั้นวิธีการส่งต่อผ่านเส้นทางไปรษณีย์ในอดีตจนถึงวันนำจ่ายถึงปลายทางโดยผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยสภามหาวิทยาลัยมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงมีพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถอันสูงส่งในศาสตร์ด้านวิศวกรรมเครื่องกลและพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประสบนิกรและประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาภาษาศาสตร์ประยุกต์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านภาษาและการสื่อสารทรงใช้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสได้อย่างดีและเหมาะสมตามบริบทแสดงถึงพระปรีชาสามารถในด้านการสื่อสารและการประยุกต์ใช้ความรู้ทางภาษาเพื่อประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญต่างๆจากนั้นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คนโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายคงจะทราบกันอยู่ว่าปริญญาบัตรที่ได้รับในวันนี้เป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะของแต่ละคนว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านวิชาการในสาขาต่างๆและแต่ละคนก็คงมุ่งหวังที่จะนำความรู้ความสามารถซึ่งตั้งใจอุตสาหะศึกษาเล่าเรียนมาไปใช้ให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในการประกอบอาชีพการบำเพ็ญคุณงามความดีและการสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมและประเทศชาติความมุ่งหวังดังกล่าวนั้นแท้ที่จริงก็คือหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ที่มีวิทยาฐานะเป็นบัณฑิตนั่นเองหากทุกคนสำนึกตระหนักในข้อนี้แล้วปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นให้จริงให้ตลอดด้วยความมุ่งมั่นและจริงใจแล้วแต่ละคนก็จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลสมบูรณ์ครบถ้วนตามที่มุ่งหวังได้อย่างแท้จริงทั้งจะเป็นที่ยอมรับและยกย่องว่าเป็นผู้ประพฤติตนปฏิบัติงานได้สมกับที่เป็นบัณฑิตแท้
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จลงณท่าน้ำพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีทรงบำเพ็ญพระกุศลปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายมานพหนูสอนรองอธิบดีกรมประมงและคณะข้าราชการกรมประมงเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลและถวายผลิตภัณฑ์ปลาสลิดแดดเดียวของกลุ่มเลี้ยงปลาสลิดดอนนาแบบครบวงจรในโครงการจุฬาภรณ์พัฒนาหกอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี จากนั้นทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วทรงกดปุ่มไฟฟ้าปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดที่ตู้พันธุ์สัตว์น้ำซึ่งกรมประมงถวายพันธุ์ปลาไทยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติจำนวน เก้า ชนิดรวม สี่แสนเก้าหมื่น ตัวลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อรักษาระบบนิเวศและขยายพันธุ์ตามธรรมชาติได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาสร้อยขาวปลาแก้มช้ำปลากระแหปลาโพงปลาชะโอนและปลาเทพาทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีทรงสนพระทัยในด้านการประมงจึงมีพระวิริยะอุตสาหะศึกษาวิจัยค้นคว้าความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์น้ำนานาชนิดเพื่อนำมาส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนจนกระทั่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำหรับกรมประมงในปัจจุบันมีการวิจัยทดลองและพัฒนาสายพันธุ์ปลาน้ำจืดไทยมากกว่า ห้าสิบ ชนิดเพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในโครงการต่างๆทั่วประเทศเพื่อนำไปขยายพันธุ์รักษาสมดุลในธรรมชาติรวมถึงเป็นแหล่งจำหน่ายพันธุ์ปลาให้เกษตรกรทั่วไปในราคาต้นทุน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัคริทรัพย์ยิ่งเป็นประธานเชิญหนังสือยาอุปกรณ์กีฬาตู้เครื่องทำน้ำเย็นสิ่งของที่จำเป็นและไอศกรีมพระราชทานเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก แบบสหศึกษามีนักเรียนจำนวน สามพันเจ็ดสิบเอ็ด คนครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญหนังสือยาอุปกรณ์กีฬาตู้เครื่องทำน้ำเย็นและสิ่งของที่จำเป็นรวมทั้งไอศกรีมพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการจำนวน สามพันสองร้อยสิบเก้า คนด้วยทรงห่วงใยพสกนิกรทุกหมู่เหล่าให้มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติโอกาสนี้นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีพระแม่ไทยเพื่อแสดงความจงรักภักดีโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก แบบสหศึกษามีนักเรียนจำนวน สามพันห้าสิบ คน
องคมนตรีลงพื้นที่ชัยนาทอยุธยาติดตามสถานการณ์น้ำตรวจความคืบหน้าโครงการบรรเทาอุทกภัย นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมด้วยเลขาธิการกปรและคณะรับฟังสรุปภาพรวมสถานการณ์น้ำณห้องประชุมพระครูวิมลคุณากรอาคารศูนย์เรียนรู้และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง เขื่อนเจ้าพระยาตำบลบางหลวงอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทจากการคาดการณ์โดยกรมชลประทานพบว่ามีความจำเป็นต้องระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันที่บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำบริเวณคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแม่น้ำน้อยโดยจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชน จากนั้นไปติดตามการระบายน้ำด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาบริเวณประตูเรือโดยเขื่อนเจ้าพระยาเป็นโครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ริเริ่มมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วเสร็จในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสามารถส่งน้ำให้พื้นที่เกษตรลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง เจ็ดจุดห้า ล้านไร่ผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้กว่า หกสิบสอง ล้านหน่วยต่อปีส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและอุตสาหกรรมในจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการช่วยควบคุมปริมาณน้ำเสียและน้ำเค็มรักษาระดับน้ำให้เหมาะสมกับการเดินเรือควบคุมและป้องกันอุทกภัยในแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงบ่ายไปรับฟังสรุปภาพรวมสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและการดำเนินงานโครงการคลองระบายน้ำบางบานบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมเยี่ยมชมบริเวณพื้นที่โดยรอบโครงการดังกล่าวเป็นโครงการเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านบริเวณตัวเมืองพระนครศรีอยุธยามีลักษณะแคบเป็นคอขวดระบายน้ำได้เพียง หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและบริเวณเกาะเมืองอยุธยายังเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยามีน้ำเอ่อล้นตลิ่งเป็นประจำจึงประสบปัญหาอุทกภัยซ้ำซากกรมชลประทานจึงได้ดำเนินโครงการดังกล่าวเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้น
คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริไปติดตามการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริในพื้นที่จังหวัดระนอง ที่เรือนจำจังหวัดระนอง อำเภอเมืองจังหวัดระนอง พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา รองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพร้อมคณะ ไปติดตามโครงการกำลังใจในพระดำริ ซึ่งเป็นเรือนจำขนาดเล็ก มีอำนาจควบคุมผู้ต้องขังที่ต้องรับโทษไม่เกิน สิบห้า ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขัง หนึ่งพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน เป็นชาย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คน และหญิง หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับคดียาเสพติด เรือนจำแห่งนี้ดำเนินกิจกรรมโครงการกำลังใจในพระดำริ พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อเตรียมความพร้อมกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพโดยวันนี้มีพิธีเปิดห้องแม่และเด็ก เพื่อดูแลแม่และเด็ก ทั้งก่อนและหลังคลอด ส่งเสริมพัฒนาการที่ดีและเหมาะสม ปัจจุบันมีเด็กในความดูแล สี่ คน และมีผู้ต้องขังระหว่างตั้งครรภ์หนึ่งคน พร้อมเยี่ยมชมกองงานการทำอาหารและเครื่องดื่ม การนวดไทย รวมถึงงานหัตถกรรม โอกาสนี้เปิดค่ายมวยเพชรระนองสอลูกพระยม เพื่อให้ผู้ต้องขังได้ฝึกศิลปะการป้องกันตัว โดยใช้แม่ไม้มวยไทย สามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพสุจริตหลังพ้นโทษ มีครูมวยจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเข้ามาฝึกสอน ปัจจุบันมีผู้ต้องขังเข้าร่วมโครงการแล้ว สามสิบ คน ได้รับการขึ้นทะเบียนค่ายมวย จากการกีฬาแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งมีการฝึกวิชาชีพให้ที่หลากหลาย อาทิตัดผมชาย การเขียนภาพด้วยสีน้ำ ผลิตภัณฑ์เครื่องเรือนไม้ ผลิตภัณฑ์โอท็อป และการปักผ้าพื้นเมืองภาคใต้ โดยหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุน รวมทั้งมีศูนย์แคร์ในการขับเคลื่อนการสร้างงานสร้างอาชีพ ให้แก่ผู้พ้นโทษ โดยกรมวังผู้ใหญ่ได้กล่าวให้กำลังใจผู้ต้องขัง ให้ใช้เวลาในเรือนจำให้เกิดประโยชน์ ตั้งใจฝึกอาชีพ เมื่อออกไปแล้วไม่กลับมากระทำผิดซ้ำ ช่วงบ่ายไปเรือนจำชั่วคราวเขาบางริ้นอำเภอเมือง เป็นการดำเนินงานในสังกัดเรือนจำจังหวัดระนอง เพื่อให้ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีและใกล้พ้นโทษได้รับการฝึกอบรมอาชีพนอกเรือนจำ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษ จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต คืนคนดีสู่สังคม ปัจจุบันพัฒนาเป็นเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตร ได้รับเครื่องหมายรับรองมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวไทย จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มีผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานเยี่ยมชมการฝึกวิชาชีพต่างๆ เช่นการทำหินเทียมจำลองด้วยผิวคอนกรีต บริการล้างรถ รวมถึงการเลี้ยงสัตว์เพื่อการท่องเที่ยวมินิซู และปลูกผักตามฤดูกาล โดยเปิดให้ผู้สนใจเข้ามาท่องเที่ยว และศึกษาดูงานทุกวันในเวลาราชการ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store